พระผู้ทรงสร้างโลกา ขอทรงเปิดเผยนามพระทัย รวมชนชาติใหม่ที่ทรงเลือกไว้ รุกหน้าเดินไปสู่ดินแดน ทุกสรรพสิ่งต่างก็รอคอย ฤทธาแห่งองค์จอมราชา ขอเจิมวิญญาณโปรดเถิดขอเจิมข้า ให้เป็นเวลาของพระองค์ พระสิริทรงประทับท่ามกลางเรา และหลั่งไหลไปเป็นพรถึงชนะนา ให้กลิ่นหอมของพระคริสต์สถิตที่เรา เมื่อเรารวมกันสรรเสริญพระองค์ จอมราชาแห่งโลกา ขอทรงเปิดตาโลกให้เห็น เป็นการประทานมาตามพระสัญญา พระกายในความมีชัย ขอทรงโปรดปรานและทรงสัมผัส ให้กำลังใหม่ในพระองค์ บินขึ้นด้วยปีกจากความระหวยรวยแรง รวมกายรวมใจในสงคราม พระสิริทรงประทับท่ามกลางเรา และหลั่งไหลไปเป็นพรถึงชนะ ให้กลิ่นหอมของพระคริสต์สถิตที่เรา เมื่อเรารวมกันสรรเสริญพระองค์ พระคริสต์เสด็จมา เป็นไปตามพระทัย เราทั้งหลายจะได้เห็น พระสิริแห่งบุญตรา พระสิริทรงประทับท่ามกลางเรา และหลั่งไหล ไปเป็นพรถึงชนะ ให้กลิ่นหอมของพระคริสต์สถิตที่เรา เมื่อเรารวมกันสรรเสริญพระองค์ เมื่อเรารวมกันสรรเสริญพระองค์
พระเยซูพระบุตรทรงรักและให้ อภัยแก่ข้า พระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะอดทนเพราะข้าแน่ใจพระองค์ทรงอยู่
ก็มีเอ่อ คุณลุงประมวลนะคะพวกเราตบมือให้คุณลุงประมวลหน่อยนะคะ แล้วก็ คุณลุงสุพรรณนิมิตนะคะ
เอ้ย
แล้วก็คุณมายุทธด้วยนะคะ
เย้
เอาพวกเราไปต้อนรับกันหน่อยนะคะลุกขึ้นต้อนรับกันหน่อยนะคะ
พันเธอนั้น ด้วยพันธสัญญา จะรักเสมอ มั่นคงและซื่อตรงต่อเธอ อภัยเสมอ ฉันขอสัญญา เธอจะเป็น เหมือนดังดุจดวงใจของฉัน จะไม่ทอด ทิ้งกันจนกว่าสิ้นชีวา จะห่วงใย เฝ้าทูลต่อ องค์พระเยซู ทรงเมตตา เลี้ยงดู
ไม่ขัดสนใด
ไม่ขัดสนใด
พระเจ้าลูกพระเจ้า ลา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  ลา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 อ่ะเดี๋ยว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 เบรกนิดนึง คนที่มีความสุขเนี่ยต้องแสดงอาการมีความสุขไหมครับ
มีความสุข
โดย
เหตุนี้ ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่เจ้าวางพระราโล
ก็
ก็คงยึดกางเขนไว้ให้มั่น
แล้ววันหนึ่ง
จะแลกเอา
เอา
มงกุฎงาม
เราอาบน้ำทุกวันใช่ไหมครับ
เอเมน
ถ้าเราไม่อาบน้ำวันไหนมันก็ไม่สะอาดใช่ไหมครับและทุกวันเราก็ต้องมีพระวจนะล้างชีวิตเราด้วยและโดยเฉพาะวันที่เรามาวันนี้ก็คือวันที่เราประชุมเราจะมารับพระวจนะเพื่อจะล้างชีวิต เจ้ากำลังนำเอาพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรานั่นเองมาชำระล้างชีวิตเราทุกวันแล้วเราถูกชำระด้วยพระวจนะพระเจ้าคือถ้อยคำของพระเจ้าด้วย และวัน วิ่งไปถึงเส้นชัย ว้าว เนี่ยมันจะหมุนไปเลยแล้วเพราะมันเป็นเพลงที่หมุน วนอยู่นั่นแหละ ในพระนามพระเยซู ขอกำลังจากพระเจ้า ให้ข้าพเจ้าเดินได้ ก็พ้นถึงความบาป วันนี้ วันนี้ลูกขอสารภาพ ว่าพระองค์เป็นพระเจ้า
ว่าพระองค์เป็นพระเจ้า
เป็นพระบุตรของพระเจ้า
เป็นพระบุตรของพระเจ้า
และรักลูกมากเลย
และลูกมากเลย
และ
บริยเซนดาราบากาชาราบากาเซนเด
สรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า
เมนขอให้หายโรคอัมพฤกษ์
ขอบพระคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซู
วันนี้อาจารย์ติดมาทำอะไรคะ
อ๋อมาเยี่ยมบัวล้วนครับนี่เป็นครอบครัวของบัวล้วนแล้วมีคุณภรรยาชื่อเจคินนะครับลูกชายชื่อน้องอ่าง ขายผัดไทยหอยทอดแล้วก็เนี่ยครับ แล้วก็ปลาครับอร่อย
โอเค
ใช่ไหมครับเราเชื่อว่าพระเยซูยกบาปเราได้ เราเชื่อว่าพระเยซูให้อภัยแล้วที่ไม้กางเขนพระเยซูหลั่งเลือดของพระองค์ชำระบาปเรา